ไบรท์คว้าอันดับหนึ่ง Top Influencer ไบรท์วชิรวิชญ์คว้าอันดับหนึ่ง Top Influencer on Instagram ที่จะเข้าร่วม London Fashion Week ซีซั่น ยี่สิบสี่ Lofty ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการตลาดของ Influencer ได้เผยแพร่รายงาน The Top สามสิบ Influencer ที่จะเข้าร่วมงาน London Fashion Week ซีซั่น ยี่สิบสี่ Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการจัดอันดับผู้มีอิทธิพลที่สร้างมูลค่าทางสื่อมากที่สุดไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอาลี ศิลปินสุดฮอต brand ambassador คนแรกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้ ของ Burberry ได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้มีอิทธิพลด้านแฟชั่น ที่สร้างมูลค่าทางสื่อได้สูงสุดให้ Burberry จนคว้าอันดับที่หนึ่ง The Top สามสิบ Influencer ที่จะเข้าร่วมงาน London Fashion Week ซีซั่น ยี่สิบสี่ Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ โดยล่าสุดทาง อี เอ็ม วี ได้รายงานตัวเลขว่าทำยอดไป สองจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือราว แปดสิบสอง ล้านบาท สะท้อนให้เห็นถึงกระแสในตัวของศิลปินไทย บนเวทีแฟชั่นระดับโลกได้อย่างชัดเจน มาร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้ไบรท์วชิรวิชญ์ใน London Fashion Week ซีซั่น ยี่สิบสี่ Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ค่ะ